ต่อจากนี้ไปเราจะได้มาชมนะคะยนโฉมนักธุรกิจในตำแหน่ง Vice President ของบริษัท เอ โฟร์ เอส Can Corporation ซึ่งตำแหน่งแรกนั้นนะคะนะคะในลำดับแรกนั้นนะคะเป็น Vice President รหัสคู่ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ปรบมือดังๆต้อนรับ Vice President ณัฐนันท์นุกูลภูก้านกล่อง และคุณพาติเมาะเจเลาะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ประสบความสำเร็จ Vice President ของเราด้วยค่ะ
นี่คือตำแหน่งอันทรงเกียรติของเรานะคะ ยิ่งตำแหน่งสูงเท่าไหร่ความสง่างามก็ยิ่งนะคะมากเท่านั้นค่ะ
วันนี้ท้อไม่เป็นไรขอใจสู้ วันพรุ่งนี้ถ้ามีอยู่รีบแก้ไข สิ่งที่ผ่านเป็นบทเรียนเพื่อสอนใจ วันข้างหน้าเป็นอย่างไร เราทำเองค่ะ ดิฉันพาติมาเจลอ I am A โฟร์ S ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สุดยอดจริงๆ พลัง
ครับสวัสดีครับผมณัฐนันท์นุกูลภูก้านกล่องครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับพาพี่น้องอีสานภาคอีสานของเราเข้ามาสู่เวทีอันทรงเกียรตินี้นะครับเขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอถ้าเรามีแรงบันดาลใจที่ชัดเจนและมั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้สำเร็จอย่างแท้จริงครับขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นมนุษย์เงินล้านทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ว้าวสุดยอดมากๆสำหรับ Vice President ทั้งสองท่านค่ะคุณณัฐนันท์และคุณพาติมอค่ะแล้ว Vice President ถัดไปเป็นรหัสเดี่ยวค่ะขอทุกท่านนะคะพบกับ Vice President ปิยวุฒนาพันธ์ประเสริฐนะคะเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนเราด้วยค่ะ
ท่าน Vice President หนุ่มหล่อของเราค่ะ
หนุ่มหล่อนะคะ แดนใต้นะคะ
สง่างามมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มท่านนี้จากแดนใต้นั่นเอง
เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิด ดีกว่าเอาเวลาทั้งชีวิตไปคิดเอง ผมเบิร์ตปิยวุฒนาพันธ์ประเสริฐ สวัสดีครับ วันนี้ครับให้ทุกท่านมั่นใจครับในธุรกิจ เอ โฟร์ เอส ครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เรียนรู้จากคนสำเร็จเหมือนที่ผมพูด วันนี้ครับผู้นำทุกคนบนเวที ผู้นำทุกคนที่ทุกคนเห็น นี่คือรุ่นพี่ในอาชีพที่จะสามารถทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ว่าชีวิตคนเรามีสองทางเลือกคือหนึ่งก้าวเดินไปสู่ฝัน และสองแค่แก่ขึ้นไปอีกวันโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มั่นใจว่าทุกคนในที่นี้คือคนที่ประสบความสำเร็จหลักแสนหลักล้านกับเอเวอเรสต์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับ
ว้าว นี่คือ Vice President นะคะปิยวุฒนาพันธ์ประเสริฐค่ะ
สุดยอดมากๆเลย
เราแสดงความยินดีกับ Vice President ได้เลยนะคะ และ Vice President ท่านปัดไปนะคะ ขอเชิญพบกับคุณอิทธิกรเศรษฐกวี
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
นี่คือ Vice President หนุ่มหล่อของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ
คำพูดเคยๆคำพูดรู้ๆที่เรารู้กันมา ขยันผิดที่สิบปีมันก็ไม่รวย ขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้ สำคัญที่สุดคือวันนี้คุณรู้หรือคุณไม่รู้ ความรู้ที่คุณรู้คุณสามารถสกัดให้มันอยู่ในตัวเองได้หรือไม่ ถ้าเกิดความรู้นั้นปล่อยให้เป็นความรู้ที่ไม่สกัดมาอยู่ในตัวเองอาทิเช่นแผนรายได้อาทิเช่นในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าความรู้นั้นก็ไร้ผลใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาความรู้มาสกัดแก่นเป็นแก่นในหัวใจของตัวคุณเองความรู้นั้นจะบังเกิดผลในตัวคุณอย่างแน่นอนเช่นเช่นเดียวกันครับเมื่อวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไรและวันนี้เมื่อคุณรู้แล้วความไม่รู้มันก็จะสามารถส่งให้กับคุณสามารถความสำเร็จเกิดความสำเร็จได้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอนครับ ผมหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จกับเอเฟสและเป็นมนุษย์เงินล้านได้อย่างชัดเจนทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่คือท่าน Vice President อิทธิกรเศรษฐกวีค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และ Vice President ถัดไปเป็นสาวสวยนะคะจากจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองพวกเรานะคะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับ Vice President ร้อยตำรวจเอกหญิงสิรานีทิพยโสภากุล
ปรบมือดังๆเลยค่ะ
วันนี้มาเดี่ยวนะคะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
เนื่องจากนะคะรหัสคู่ติดภารกิจติดราชการนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ ถ้าไม่มีก้าวแรก จะมีก้าวต่อไปได้อย่างไรนะคะ และ จะไม่มีความสำเร็จใดหากคุณไม่ลงมือทำนะคะนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ เหล่าฮีโร่ในห้องนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันมนุษย์ไม่มีเวลายังสำเร็จได้ ทุกท่านสำเร็จได้ค่ะ My name is Silani I am เอ โฟร์ เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับนะคะข้อคิดดีๆจากท่าน Vice President ร้อยตำรวจเอกหญิงสิรานีทิพยโสภากุลนั่นเอง และท่านถัดไปนะคะเป็นท่านสุดท้ายของตำแหน่ง Vice President พวกเรานะคะในห้องนี้ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับ Vice President วันวิสาแก้วแก้มทอง
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ตั้งเป้าหมาย ลงมือทำ ทำทันที อย่าหยุดทำ ต้องเชื่อนะคะว่าทุกท่านในที่นี้อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ท่านอย่าลืมที่จะเลือกให้ตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ทุกคนในที่นี้รู้ใช่ไหมคะว่า ถ้าทุกท่านประสบความสำเร็จ เป้าหมายของเรามันเป็นยังไง ความภาคภูมิใจในตัวเราเป็นยังไง ต้องอยากให้ทุกท่านนะคะ ลงมือทำและทำทันที ถ้าทุกคนไม่หยุดทำนะคะ ทุกคนในที่นี้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ วันวิสาแก้วแกมทอง I am เอ โฟร์ เอส ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าวสุดยอดมาสุดยอดมากๆเลย
สุดยอด ยอดมากๆเลยค่ะ
สำหรับ Vice President วันวิสาแก้วแกมทองค่ะ สาวสวยของเรานะคะ สวยไม่พอมากความสามารถด้วยนะคะในตำแหน่ง Vice President